วันนี้ผมมีข่าวการค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่คอบรรพชีวินห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ นักบรรพชีวินวิทยาเพิ่งค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่จากยุคจูราสสิกตอนต้นที่จีน มันมีชื่อว่า Xingxiulong yueorum ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่ม Sauropodomorph หรือก็คือบรรพบุรุษของไดโนเสาร์คอยาวนั่นเอง ไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม Massopoda ซึ่งถูกอธิบายมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันเจ็ด เดิมที Xingxiulong มีแค่สายพันธุ์เดียวคือ Xingxiulong chengi แต่ตอนนี้มันไม่โดดเดี่ยวแล้วครับแล้วมันแตกต่างจาก Xingxiulong chengi ยังไง จุดเด่นของมันคือโทรแคนเตอร์ที่สี่ หรือกระดูกด้านหลังต้นขาที่เป็นรูปจี้ห้อย ที่มีขอบกระดูกอ่อนที่ดูแปลกตา และนิ้วเท้ารูปตัววีทั้งสองนิ้วที่ชัดเจน ฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับในวงการวิทยาศาสตร์นั้น มันคือหลักฐานสำคัญในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของไดโนเสาร์เลยล่ะครับ กระดูกบางส่วนของ Xingxiulong yueorum ถูกพบตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่มณฑลยูนนานประเทศจีน บริเวณกลุ่มหินลู่เฟิง ซึ่งเป็นแหล่งฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สำคัญในการศึกษาวิวัฒนาการช่วงแรกของ Sauropodomorph ซึ่งขนาดของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้เล็กๆเลยนะครับ เพราะมันมีขนาดถึง แปดถึงสิบ เมตร หรือประมาณตึกสามชั้นเลยทีเดียว ใหญ่กว่า Xingxiulong chengi ถึงสองเท่าเลยล่ะครับการค้นพบ Xingxiulong yueorum ทำให้เรารู้ว่า Sauropodomorph ในยุคแรกมีความซับซ้อนกว่าที่คิด และมันยังช่วยเติมเต็มช่องว่างวิวัฒนาการของไดโนเสาร์คอยาวในเอเชียอีกด้วย